โอเคนะครับคลิปนี้จะมาพูดถึงกระเป๋าตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าผ้ากระสอบนะครับยังคงเป็นในส่วนของงานสั่งทำนะครับตอนนี้นะครับเรายังคงอยู่ในโหมดของงานสั่งทำหรือว่างาน พรีออเดอร์นะครับแต่ชุดนี้เรามาคุยก็คือเป็นตัวผ้ากระสอบนะครับเป็นกระเป๋าสะพายไหล่แบบนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อผ้ากระสอบ ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพามาดูภายนอกก่อนนะครับตรงนี้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยก็คือตัว texture เป็นผ้ากระสอบเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับว่าตัวเนื้อผ้าเป็นยังไงนะครับแล้วก็รวมถึงพวกช่องต่างๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวเนื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยเป็นแบบนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนคือมันก็คือผ้ากระสอบดีๆนี่เองนะก็เลยบอกเป็นผ้ากระสอบเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ ก็สมชื่อมันนะผ้ากระสอบก็คือผ้ากระสอบแล้วก็ตรงนี้เป็นลายปักนะครับ ผมรอบนี้มานำเป็นงาน พรีออเดอร์ ก็คือว่างานสั่งปักนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะระบุข้อความปักนะครับมาได้นะครับว่าต้องการจะปักเป็นชื่อตัวเองหรือว่าชื่ออะไรก็ได้เป็นข้อความนะครับแต่ว่าเรื่องของขนาดเนี่ย ส่งมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่างานปักเนี่ยเราส่งไปปักเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของสะดึงด้วยนะครับทีมช่างที่เป็นฝ่ายปักเนี่ยเขาจะต้องดูสะดึงด้วยนะครับก็ส่งข้อความมาได้นะครับว่าต้องการพิมพ์ปักข้อความอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเช็คให้นะครับว่ามันจะได้ยาวเท่าไหร่หรือว่าจะต้องเล็กลงขนาดไหนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันกระเป๋าตัวนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูว่าเป็นยังไงบ้างข้างๆยังคงมีช่องใส่ของ แบบนี้ครับนี่ช่องใส่ของแบบนี้นะสองข้างเลยนะครับ มีช่องใส่ของแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนอกจากมีลายปักแล้วเนี่ยก็คือเรียบๆแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะคงเป็นช่องใส่ของแบบนี้ให้นะครับแบบนี้นะแล้วก็ตัวสายก็เป็นสายอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้สายก็เป็นสายของมันเองเลยนะครับสายของตัวผ้ากระสอบเลยนะครับเราไม่ได้ใช้สายสำเร็จนะตัวนี้นะแล้วก็ ข้างบนยังคงเป็นซิปเปิดปิด เอาใจสายซิปนะครับตรงนี้เพราะว่าหลายท่านจะชอบงานที่เป็นกระเป๋าซิปมากกว่าเพราะว่าเขาเรียกอะไรการจัดเก็บมันค่อนข้างจะกลัวของกระเด็นออกมาว่างั้นเถอะนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้เราเป็นซิปเป็นลักษณะแบบนี้ทรงตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ย งาน พรีออเดอร์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำไปชุดหนึ่งก็คือเป็นงานผ้าดิบที่เป็นลายสกรีนเนี่ยคือ pattern เดียวกันเลยนะครับคือตัวนี้นะถ้าใครที่ตามเพจผมมาตลอดเนี่ยตามช่องผมมาตลอดเนี่ยก็คือตัวนี้ จำได้ไหมเอ่ยตัวนี้นะครับที่เป็นงาน พรีออเดอร์เหมือนกันงานออเดอร์ในส่วนของการสกรีนข้อความเนี่ยนะครับ pattern เดียวกันเลยขนาดเท่ากันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมเคยนำเสนอไปเนี่ยจะเป็นผ้าดิบนะครับเป็นผ้าดิบแต่ว่าตัวนี้มาเป็นผ้ากระสอบนะครับเรามาเปลี่ยนเนื้อผ้าดูบ้างนะครับเผื่อเอาใจสายคนที่ชอบลักษณะงานผ้ากระสอบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนภายในเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนพลิกกลับเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรนะ คือ มัน <laughs> ด้วยความที่มันเป็นผ้ากระสอบอะผ้ากระสอบตรงนี้หนามากนะครับคือตั้งทรงเลยล่ะเวลาเพื่อนๆซื้อไปใช้นะคือมันมีความตั้งทรงในตัวเลยเพราะว่าเนื้อผ้ามันหนามาก เวลาเย็บเนี่ยก็คืออันดับแรกใช้จากอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ เวลาทำเนี่ยก็คือต้องดึงกลับไปกลับมาเนี่ยเห็นไหมครับมันมีความตั้งทรงอยู่ในตัวเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยคือมันอยู่ทรงของมันเองเนี่ยได้เลยเพราะว่ามันเป็นผ้ากระสอบหนาพอสมควรอ่ะมาดูภายในดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ภายในก็ยังคงเป็นลักษณะแบบนี้ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นซับในก่อนซับในนี่เป็นผ้าคอตตอน TC นะครับสีเทาเข้มแบบนี้เลยเป็นตัวผ้านะตัวนี้นะ แล้วก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะมีช่องใส่ของแบบนี้ให้เนี่ยครับเป็นอย่างเนี้ย ก็แยกใส่ของได้ใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ที่ขัดไม่ได้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปตลอดนะว่าช่วงหลังที่เราทำกระเป๋าเนี่ยถ้าเป็นใบใหญ่เนี่ยเราจะมีตัวนี้มาให้ตลอดก็คือเป็นช่องใส่กระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำกันล้มนะครับตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะข้างๆก็จะเรียบๆไม่มีอะไรก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ข้างบนอย่างที่บอกไปเป็นซิปตัวนี้นะครับเนื้อผ้าเป็นซิปนะตัวนี้ ตัวเปิดปิดเป็นซิปอันนี้ก็คือภายในของมันนะก็นี้เป็น texture ไม่ใช่ texture เป็นฟังก์ชันการใช้งานของกระเป๋าใบนี้นะเพื่อนๆลองดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวพากันไปดูข้างนอกนะครับตรงนี้นะครับ โอเคเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นงาน pre-order นะครับหรือว่างานสั่งทำเราทำแบบใบต่อใบนะ ลองมาเล่นแบบงาน pre-order ดูบ้างนะครับก็เพื่อนๆระบุข้อความแล้วสั่งเข้ามาได้นะครับตรงนี้นะครับมีการชำระเงินล่วงหน้าแล้วก็ขอเวลาเราประมาณ2สัปดาห์นะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการส่งไปปักนะครับตรงนี้แล้วก็กลับมาแล้วจึงค่อยมาทำการเย็บขึ้นส่งเป็นใบอย่างนี้นะครับส่งภายใน2สัปดาห์นะครับเพราะว่าบางทีส่งกลับไปปักเนี่ยมันจะอยู่ที่คิวของทางทีมปักด้วยเพราะว่าบางครั้งเราต้องไปแทรกงานเขานะครับเพราะเขาจะมีงานปักของเขาอยู่ฉะนั้นขอเวลาเรานิดนึงนะครับในส่วนของการปักแล้วก็ต้องสรุปข้อความกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าใครต้องการปักแบบไหนส่งมาได้นะครับตรงนี้ตัวนี้มาในส่วนของราคาปักนะครับ รวมกระเป๋ารวมงานปักรวมส่ง EMS เนี่ยอยู่ที่499นะครับตัวนี้นะครับ499นะครับพร้อมปักข้อความพร้อมส่ง EMS นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยทักทายกันเข้ามาได้นะครับนี่ให้ดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับเป็นกระเป๋าสะพายไหล่ผ้ากระสอบนะครับ สนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับ499พร้อมปักข้อความแล้วก็พร้อมส่ง EMS นะครับตรงนี้นะครับ